สวัสดีครับผมโมเวนเจนครับเดี๋ยวนี้เราจะพามาชมเจ้า Honda Jazz GK นะครับวิ่งมา 200,000 กว่าโล แต่ว่ามีอะไรเสียหายบ้างเนี่ยต้องบอกเลยว่าเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันจะได้รู้ว่า 200,000 กว่าโลมีอะไรเสียหายบ้างนะครับสำหรับเจ้า Jazz GK คันนี้ เบื้องต้นเลยก็คืออันนี้เป็นกองเกียร์ในนอกนะครับลูกค้าสั่งเปลี่ยนหมดอันนี้แนะนำเปลี่ยนทุก 80,000 โลนะครับเจอเจ้ากองเกียร์เนี่ยตัวนอกเขาจะอยู่ด้านบนตรงโน้นอาจจะอยู่ด้านบนตรงโน้นตรงนี้มี warmer อยู่หลัง warmer แล้วก็ส่วนตัวด้านในเนี่ยเขาเรียกกองเกียร์ตัวในก็จะมีประเก็นเวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนประเก็นทุกครั้งนะครับใช้เป็นกองของแท้เวลาเปลี่ยนลูกค้าแล้วก็ประเก็นเปลี่ยนนะครับไม่ใช้ซิลิโคนนะเบิกประเก็น Honda เปลี่ยนไปเลยนี่ครับกองเกียร์นะอ่างเกียร์หลังจากที่ถอดออกมาแล้วนี่คือประเก็นที่ผมบอกคือเราจะไม่ได้ใช้ซิลิโคนนะครับ Honda มีประเก็นก็ใช้ประเก็นไปเลยแล้วก็จะเอาอ่างเกียร์ไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับไปปัดอะไรเรียบร้อยเพราะในเนี้ย จะเต็มไปด้วยเศษเหล็กคือเป็นเศษผงๆนะครับที่ตัวเกียร์เนี่ยเขามีเศษจากการสึกหรอนะครับเราก็ถอดล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าให้หมดครับอันนี้ประกอบเข้าไปเลย นี่ก็คือกรองเบนซินนะครับกรองเบนซินเนี่ย Honda จะให้เปลี่ยนทุก 80,000 โลนะครับ 80,000 โลเราก็คือต้องเปลี่ยนกรองเบนซินตามสเปคเนาะแต่คันนี้ 80,000 โลไม่ได้เปลี่ยนก็คือลากมาถึงช่วงเวลานี้เราก็เสนอให้ลูกค้าเปลี่ยนให้หมดนะครับเพราะเวลาเราเช็คตามระยะเนี่ยมันจะง่ายตรงที่ว่าเวลารถมีปัญหาเนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่าอะไรเปลี่ยนหรืออะไรไม่เปลี่ยนเวลาหาปัญหาเขาจะได้แคบลงนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของกรองเบนซินชุดใหม่นี่นะครับเวลามาเขาจะมาเป็นเซตของเขาเลยชุด rack นะครับชุด rack ปีกนกที่เราถอดออกมาอันนี้ก็คือลูกค้าสั่งเปลี่ยนหมดเลยนี่นะครับอย่างที่ผมบอก rack อันเก่าในเวลาหลวมนะครับมันจะหลวมในตัวกระบอก rack ตัวนี้นะครับไม่ได้หลวมที่ลูกหมากเนาะหลวมลูกหมากจะเป็นอีกแบบหนึ่งหลวมในตัวกระบอก rack จะเป็นอีกแบบหนึ่งหลวมลูกหมากเปลี่ยนเฉพาะลูกหมากได้แต่ถ้าเกิดหลวมในตัวกระบอก rack เนี่ยมันต้องเปลี่ยน rack ยกเส้นนะครับ rack Honda ยกเส้นไม่แพงนะครับแนะนำเปลี่ยนยกเส้นไปเลยดีกว่าจะได้ใช้ยาวเพราะว่าเวลาเปลี่ยนมันต้องยกแพลงมาเวลายกแพลงมาสิ่งเราต้องเปลี่ยนก็คือประกับกันโคลงตัวนี้ นี่ครับอันนี้คือต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับเพราะว่าเรา ยกแพลงมาแล้วเปลี่ยนทีเดียวทีนี้เรามาดูนะครับว่าเวลาเจ้าปีกนกฉีกเนี่ยมันฉีกตรงไหนนี่อันนี้คือจะฝั่งนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ที่ดูฝั่งนี้ ตัวนี้อันตรายให้ดูชัดอีกทีหนึ่งตัวนี้มันอันตรายตรงที่ว่าถ้าเกิดว่ามันฉีกขาดเนี่ยเพราะปีกนกมันขยับขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดมันขาดเนี่ยอันตรายเลยนะครับถ้าเกิดมาเร็วๆอาจสังเกตได้สองฝั่งนี่นะครับจะเห็นอันนี้เราง้างให้ดูนะแต่อยู่รถแรงเขาจะเยอะกว่านี้นะอันนี้จะแค่ร้าวแต่ฝั่งนี้จะเยอะเลยเนี่ยดูฝั่งนี้ เห็นไหมครับนี่สองฝั่งเลยนี่นะครับปีกวาบูทปีกนกฉีกเวลาทำไมเราต้องเปลี่ยนบางคนเปลี่ยนจากบูทได้ไหมเปลี่ยนได้ครับแต่อย่างที่ผมบอกครับปีกนก Honda หรือปีกนกเทียบมันไม่แพงเปลี่ยนอันใหม่ไปดีกว่าครับมันจะได้มาเพราะเวลามาเนี่ยเขาจะมาพร้อมบูทหมดเลย1 2 3เนี่ยลมลูกหมากมาหมดนี่นะไม่ต้องไปอัดเข้าอัดออกนะครับเวลาเปลี่ยนนะครับ Honda เดี๋ยวนี้ไม่แพงมากนะครับแล้วก็ของเทียบเกรดดีๆมีเยอะมากนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกหมากกันโคลงครับฉีกขาดเรียบร้อยตามอายุนะครับไม่ต้องตกใจนะครับรถ 200,000 กว่าโลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับฉะนั้นอะไรเสียเราก็เปลี่ยนนะครับอะไรที่มันยังใช้ได้เราก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับนี่แหละครับลูกค้าสั่งเปลี่ยนใหม่หมดเลยสำหรับเจ้า GK คันนี้ นี่ก็คือช่วงล่างนะครับที่เจ้า Jazz GK คันนี้เสียหายก็คือพังตามอายุเวลานะครับเพราะรถมัน 200,000 กว่าโลเนาะเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกเลยคือ rack นะครับตัวนี้สังเกตได้ง่ายเลยเวลาเราขับทางไม่เรียบมันจะดังคุกๆคักๆอยู่ใต้ขาเรานะครับอันนี้คือเกิดจากตัว rack เวลาหลวมมันหลวมในกระบอก rack นะครับไม่ได้หลวมที่ตัวลูกหมากเนาะแยกให้ถูกนะครับแต่ก็ลูกหมากเวลาที่ใช้ของแท้ทั้งหมดเลยนี่นะครับลูกหมากกันโคลงลูกค้าเปลี่ยนไปหมดเรื่องของ Honda ปีกนก Honda หมดเลยยางเบ้าโชคเปลี่ยนหมดเลยและอย่างหนึ่งคันนี้ อันนี้ก็คือยางแท่นเครื่องฟุตลูกค้าก็สั่งเปลี่ยนหมดเลยครับตอนนี้ส่วนของเหลวนะครับ coolant เลือกใช้เป็นของ Honda นะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์ CVT FCF2 นี่นะครับแล้ว Honda CVT ใช้ตัวนี้นะครับอย่าใช้ผิดนะแล้วก็ตัวน้ำมันเครื่องเลือกใช้ Liqui Moly นี่นะครับน้ำมันเบรกเป็น Brembo LV 4.1 LV ก็คือเป็นเหมาะสำหรับรถ ABS นี่นะครับจะมีความหนืดต่ำ โดยรวมเลยสำหรับเจ้า Jazz GK คันนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือว่ารถเนี่ยเราควรตั้งวาล์วทุก 100,000 โลสาเหตุของการตั้งวาล์วหรือเหตุผลในการตั้งวาล์วเนี่ยทุก 100,000 โลคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับนี่เลยครับมันก็คือเจ้าตัวลิ้นเร่งที่เรารู้จักหรือลิ้นปีกผีเสื้อเองจะสังเกตว่ามันจะดำมากครับเขม่าข้างในนะครับอันนี้คือเกิดจากการสะสมของคราบไอน้ำมันเครื่องเป็นเวลานานนะครับนี่คือลิ้นเร่งตัวนี้ถ้าเกิดมันเยอะมากๆเนี่ยมันจะทำให้รถเดินเบาไม่เรียบนะครับตัวนี้คือมีผลโดยตรงเลยเพราะว่าอากาศเขาจะไหลผ่านเข้าตรงนี้ไม่ได้มันก็จะเดินเบาไม่เรียบส่วนหนึ่งแล้วการตั้งวาล์วเนี่ยจะทำให้รถมีกำลังอัดที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็รถจะได้กลับมาเป็นรถที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับเวลาตั้งวาล์วเนาะล้าง EGR ตัวนี้ก็ต้องถอดล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับเพราะข้างในเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยคราบต่างๆเต็มเลยนี่นะครับ นี่นะครับท่อ ID เนี่ยท่อ ID ก็จะเต็มไปด้วยคราบสังเกตนะครับถ้าเกิดเห็นชัดนะข้างในเนี่ยจะเต็มไปด้วยคราบน้ำมันคราบไอน้ำมันเครื่องที่อยู่ในนี้ที่มันสะสมมานานรวมผสมกับฝุ่นเราก็ต้องถอดล้างทำความสะอาดนะครับคือเวลาที่เราทำเนี่ยเราก็จะถอดล้างทำความสะอาดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยหัวชงหัวฉีดถอดล้างให้หมดทุกอย่างนะครับก็จะถอดล้างหมดเลย ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Jazz GK เมื่อกี้ได้คุยกับลูกค้านะครับลูกค้ามาไกลจากระยองเลยเราก็ถามลูกค้าว่าทำไมแบบมาไกลขนาดนี้ลูกค้าบอกว่าก็มั่นใจที่นี่เพราะว่าอย่างที่บอกครับคือเราอ่ะมีของทั้งหมดนะครับคันนี้สังเกตต้นคลิปจะทำไปเยอะมากแต่ว่าของทุกชิ้นเนี่ยไม่ต้องรอเบิกเรามีทุกอย่างไว้ครบวงจรฉะนั้นก็วันเดียวเสร็จลูกค้ากลับบ้านได้ใช้ยาวๆนะครับแล้ว Jazz GK คันนี้หลายคนก็สงสัยนะว่าคันนี้หมดไปอะไรก็ต้องบอกว่า ประมาณครึ่งแสนนะครับทั้งหมดที่ลูกค้าเห็นรวมทุกอย่างหมดเลยครับประมาณครึ่งแสนก็คือประมาณ 50,000 บาทนะครับในการทั้งหมดที่ลูกค้าเลือกใช้ของแท้ทุกจุดนะครับทุกตัวเลือกใช้ของแท้ทั้งหมดเลยสำหรับเจ้า Jazz GK คันนี้ 200,000 กว่าโลมีอะไรพังบ้างก็ดูเป็น guideline นะครับเผื่อรถเรามีปัญหาแบบไหนอะไรยังไงอะไรพังเราก็สามารถดูได้เลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับร้าน NJ อยู่บางบัวทองนะครับบริการตกแต่งและ service Honda ครบวงจรเลยอะไหล่ที่นี่มีทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นของเทียบเกรดคุณภาพ หรือจะเอาของแท้ศูนย์ก็มีเลยครับที่สำคัญไม่ต้องรอเบิกนะครับที่เรามีครบเคสหนักแค่ไหนใหญ่แค่ไหนวันเดียวจบครับที่นี่โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปก่อนใครสนใจก็ติดต่อร้าน NJ เลยนะครับสวัสดีครับ